เปิดประวัติเปิดวีรกรรม หลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ แสงสว่างสุดท้ายของผู้ป่วยเอดส์เจ้าของวลี หลวงพ่อก็เหมือนต้นโพที่เกิดบนกองขยะ เรียกได้ว่าช่างน่าเลื่อมใส น่าศรัทธา รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาทันที ที่สังคมเรายังมีพระดีๆแบบท่านอยู่ แต่ทว่าเรื่องดราม่าก็ได้เกิดขึ้น หลังเพจท่านเปา เพจดังในโลกออนไลน์ ได้ออกมาให้คำใบ้ปริศนาที่ทำเอาชาวเน็ตคนลพบุรี ต่างก็ร้องอ๋อไปตามๆกัน ท่านเปาลั่น โค้ดลับคนลพบุรีรู้ หลักฐานอยู่ในมือกูนี่แหละ คดีข่าวดังในอดีต เหตุการณ์ถล่มยิงบ้านนักข่าว อยากให้ทุกคนไปตามกันต่อ เรียกได้ว่างานนี้ช่างน่าคิดน่าสงสัย และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักเบื้องลึกเบื้องหลัง ประวัติความดีงาม และข้อครหาต่างๆ ของหลวงพ่ออลงกตกันครับ ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา ชาวเน็ตซัดกันยับ เสียงแตกพอสมควร โดยท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี ท่านเกิดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พศ สองสี่เก้าหก ที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี บิดาของท่านเป็นข้าราชการกรมทางหลวง ส่วนมารดาของท่านได้จากไป ตั้งแต่ท่านมีอายุเพียง สาม ปีเท่านั้น ท่านจึงได้รับการเลี้ยงดูจากคุณย่า และใช้ชีวิตกับพี่น้องอีก ห้า คน ซึ่งท่านเริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนนันทวิทยาลัย จังหวัดขอนแก่น และได้ศึกษาต่อระดับมัธยม ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์และด้วยความสามารถด้านวิชาการ ท่านจึงสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และได้ไปศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิศวกรรมเครื่องกล จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย มีความรู้ความสามารถ ซึ่งมีน้อยคนมากในตอนนั้นที่จะสามารถเรียนจบปริญญาโทจากเมืองนอกได้ อนาคตช่างสดใส แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญจากวิศวกรหนุ่มไฟแรง สู่เส้นทางสายธรรมะก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งหลังจากสำเร็จการศึกษาท่านได้กลับมายังประเทศไทย มาเข้ารับราชการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ทว่าทำงานอยู่ได้ไม่นาน ก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายในทางโลก จึงคิดอยากบวชอยากมุ่งหน้าศึกษาธรรมะอย่างแท้จริง ซึ่งหลวงพ่อเคยกล่าวเอาไว้ว่าก่อนที่จะมาเป็นพระหลวงพ่อทำงานประจำเป็นข้าราชการ ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ซึ่งจริงๆแล้วตั้งใจจะบวชแค่พรรษาเดียว แล้วก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม ซึ่งท่านอุปสมบทที่วัดบวรนิเวศวิหารในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และได้ติดใจจากใจที่คิดว่าจะบวชแค่หนึ่งพรรษากับบวชยาวแบบไม่มีกำหนดสึก และในเวลาต่อมาปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดเขาสมโพธิจังหวัดลพบุรี จากนั้นท่านได้ออกธุดงค์ไปตามป่าตามเขาตามถ้ำต่างๆ ในหลายจังหวัดเป็นเวลานานเกือบ สาม ปี เพื่อฝึกฝนปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น จนกระทั่งในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านได้รับนิมนต์จากคณะพระเถรานุเถระให้มาจำพรรษาและดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีเจ้าอาวาส ซึ่งท่านได้เริ่มให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์อย่างจริงจัง เมื่อครั้งที่ท่านได้มีโอกาสไปเยี่ยมผู้ป่วยโรคเอดส์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพและได้พบกับภาพที่น่าเศร้า น่าสลดใจของผู้ป่วยจำนวนมากที่ถูกทอดทิ้งจากครอบครัวและสังคม ขาดคนดูแลในวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านจึงได้ตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือ และเมื่อกลับมายังวัดพระบาทน้ำพุ ท่านจึงมีความตั้งใจอันแรงกล้าที่จะสร้างสถานที่พักพิงสำหรับผู้ป่วยเอดส์ระยะสุดท้าย ประกอบกับในตอนนั้น องค์กรพุทธศาสนิกสัมพันธ์เพื่อสังคมก็มีแนวคิดเดียวกัน จึงได้ร่วมจัดตั้งโครงการธรรมรักษ์นิเวศขึ้นในปีพศสองห้าสามห้า โดยระดมทรัพยากรเท่าที่มีสร้างเรือนพักผู้ป่วย พร้อมทั้งออกแสดงพระธรรมเทศนาตามสถานที่ต่างๆ เพื่อหาทุนทรัพย์มาเป็นค่าใช้จ่าย โดยวัดพระบาทน้ำพุจึงไม่ได้เป็นแค่เพียงศาสนสถาน แต่ยังเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่มอบลมหายใจและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับผู้ป่วยนับหมื่นชีวิต ซึ่งหลวงพ่อเป็นที่สุดของความเมตตาเกิดมาเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง แม้ท่านจะโดนสารพัดคำครหา บางก็ว่าการดูแลผู้ป่วยไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่หน้าที่พระ บางก็ว่าวัดพระบาทน้ำพุร่ำรวยผิดปกติ แต่ท่านก็ได้ย้ำว่าท่านไม่เคยท้อแม้แต่วินาทีเดียว ขอตั้งหน้าทำความดีต่อไป ไม่มีอะไรมาบั่นทอนกำลังใจได้ เพราะมีค่าใช้จ่ายที่สูงลิบถึง ห้าล้านบาทต่อเดือน ซึ่งท่านยิ้มรับคำครหาใส่ร้ายป้ายสี คำเสียดสี คำวิพากษ์วิจารณ์ มานานกว่าสองทศวรรษแล้ว ซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีคำครหามาถึงตัวท่านอีกแล้ว หลังเพจดังอย่างท่านเปาลั่นโค้ดลับคนลพบุรีรู้ เรื่องนี้ยาว หลักฐานอยู่ในมือกูนี่แหละ ขอทับนิ้วก่อน พร้อมชวนชาวเน็ตให้ไปขุดคดีเก่าที่นักข่าวโดนยิงถล่มบ้านเละ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็ได้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก บางก็ว่าคดีนี้เงียบกริบ เรื่องนี้ dark กว่าที่เห็นเยอะ โดยต่อมาเพจบิ๊กเกียน เพจข่าวสายตำรวจก็ได้แชร์ประเด็นดังกล่าวตาม บิ๊กเกียนลั่น เรื่องเปิดแล้ว มีนักข่าวในลพบุรีที่เคยเปิดโปงพฤติกรรมของใครบางคน โดนยิงถล่มรถหน้าบ้านเละ จนวันนี้ยังจับมือใครดมไม่ได้ เรื่องเงียบสนิท และก็มีชาวเน็ตคอมเมนต์จำนวนมาก บ้างก็ว่าถึงแฉไปก็ทำอะไรไม่ได้ บ้านน้องนักข่าวคนนั้นยับเลย น่าสงสารมาก และทุกคนสงสัยกันไหมครับ ว่าข่าวนี้มันมีประเด็นอะไร ทำไมเพจดังหลายๆเพจถึงหยิบยกมาเล่นกันในเวลานี้ เราไปหาคำตอบกันครับ ซึ่งคดีนี้นักข่าวโดนยิงถล่มบ้าน หลังมีการตรวจสอบวัดดัง ข่าวนี้เป็นข่าวเก่าครับ เป็นข่าวเมื่อ สี่ ปีก่อน โดยในตอนนั้นได้มีนักข่าวไฟแรง ได้เริ่มทำการตรวจสอบวัดดังในลพบุรี โดยเนื้อข่าวระบุว่าย้อนไปเมื่อปี หกสี่ หลังแอดมินเพจลพบุรีร้องทุกข์เคยโพสต์ตั้งข้อสังเกตเรื่องการใช้เงินบริจาคของวัดแห่งหนึ่งในลพบุรี ว่าวัดนี้อาจผิดวัตถุประสงค์หรือไม่ที่นำเงินบริจาคไปซื้อที่ดินส่วนตัว โดยใช้ชื่อนอมินีที่เป็นคนใกล้ตัวของเจ้าอาวาสมาสวมชื่อในโฉนดที่ดิน ซึ่งผ่านไปเพียงไม่กี่วันหลังตั้งข้อสงสัยในช่วงเช้ามืดในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หก หกสี่ บ้านของนักข่าวรายนี้ได้ถูกคนร้ายลอบยิง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีลูกศิษย์ใกล้ชิดเจ้าอาวาสจำนวนมาก พยายามสืบหาข้อมูลของนักข่าวพื้นที่คนนี้ว่าอยู่ที่ไหน และเรื่องนี้จะเป็นความบังเอิญหรือเรื่องตั้งใจ แต่ที่สุดแล้วคดีนี้ก็เงียบเก็บหายเข้าไปในกลีบเมฆประหนึ่งไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้น เอกสารข้อสงสัยต่างๆ ที่นักข่าวเคยยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้กับทาง ดี เอส ไอ อยู่ๆเรื่องก็ถูกสั่งให้ยุติลงไปเฉยๆ ซึ่งได้เป็นปริศนามาถึงทุกวันนี้ และในเวลาต่อมาดูเหมือนเพจท่านเปาจะมีอะไรมาเปิดอีก เพจดังได้กล่าวว่าฝากนักข่าวไปถามหลวงพ่ออลงกตว่าหลวงพ่อพอจะรู้จักหรือคุ้นชื่อกับบุคคลเหล่านี้หรือไม่ วรสุดา ธนชัย และนายปู ซึ่งท่านเปาได้ย้ำชาวเน็ตว่าให้จำสามชื่อนี้ไว้ให้ดี วรสุดา ธนชัย และนายปู เพราะมีการสงสัยว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของมูลนิธิใช่หรือไม่ แล้วทำไมถึงใส่ชื่อ วรสุดา ทำไมไม่ใส่ชื่อมูลนิธิ ซึ่งงานนี้ทนายเดชาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ทนายลั่น คดีนี้สงสัยจะมีผู้ต้องหาหลายคนหรือเปล่า งานใหญ่ขนาดนี้ทำคนเดียวไม่น่าไหว น่าจะต้องมีตัวการร่วมหรือเปล่า หรือไม่ประการใด ติดตามกันต่อไปครับ ซึ่งจากกรณีดังกล่าวนี้ก็ได้มีชาวเน็ตลพบุรีจำนวนมากออกมาแสดงความคิดเห็นแบบอินไซต์เล่าประสบการณ์จริงที่ตัวเองได้ไปเจอมา ชาวเน็ตเล่าว่าเคยไปทำบุญที่วัดของบริจาคใส่ไปเต็มกระบะใหญ่ๆ แต่ไม่มีใครสนใจต้องยกลงเอง กองเป็นภูเขาอยู่ด้านหน้าศาลา ก็ตากแดดอยู่แบบนั้น ซึ่งในตอนนั้นเพื่อนทำบุญด้วยเงินสด สามพัน เขาเชิญไปนั่งในศาลา ห้องแอร์อย่างดีเย็นฉ่ำ ปริ้นใบอนุโมทนาบัตรให้ด้วย เลยไม่เคยไปอีกเลยค่ะ บ้างก็บอกว่าคนในพื้นที่เอียน แต่คนในประเทศมองว่านี่แหละบุญ ซึ่งชาวเน็ตลพบุรีลั่นจากใจคนที่อยู่ลพบุรี ถ้าอยากช่วยคนป่วยจริงๆ ช่วยกันไปหยอดตู้ในโรงพยาบาลค่ะ เพราะการรักษาผู้ป่วยทางกาย ไม่ควรเป็นกิจของสงฆ์และหากจะรักษาทางใจ พระท่านก็ไม่น่าจะต้องใช้เงินรักษา ซึ่งยังมีคอมเมนต์ชาวเน็ตลพบุรีอีกมากมาย ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ ซึ่งข้อครหาดังกล่าวได้กระจายเป็นวงกว้าง ตามเพจสำนักข่าวต่างๆ ไม่เพียงแต่เพจท่านเปาเท่านั้น บางก็ว่าคนดีย่านรวยฉ่ำ บางก็ว่าคนลพบุรีรู้กันเกือบครึ่งจังหวัด แต่ทว่าพอมีการถามกลับว่ารู้อะไรอะคะ บุคคลดังกล่าวกลับตอบไม่ได้ ซึ่งเราต้องให้ความเป็นธรรมกับหลวงพ่อนะคะ เพราะจากที่ดูๆแล้ว ผมนั่งอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตมาเป็นชั่วโมง ก็ยังจับใจความไม่ได้ หาหลักฐานไม่เจอว่าที่คนลพบุรีรู้ เขารู้เรื่องอะไรมาบ้าง ซึ่งเพจดังอย่างท่านเปา น่าจะมีหลักฐานอะไรบางอย่าง จึงเริ่มเปิดเรื่องนี้ ซึ่งเราก็ต้องติดตามต่อไปกับประเด็นนี้ และจากเรื่องราวต่างๆ ที่ประชาชนได้เจอมาในปีนี้ ก็ต้องยอมรับเลยว่าพวกเราเจอมากันหนักมากกับข่าวพระวัดดังต่างๆ ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบนั้นได้ ก็ทำให้เราคนไทยต่างหวั่นไหวไม่น้อยกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ แต่เพื่อความเป็นธรรมเราต้องให้เครดิตกับหลวงพ่อด้วยนะครับ เพราะมีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลย ที่มาให้กำลังใจหลวงพ่อ อาทิเช่น ผมยังศรัทธาในตัวหลวงพ่อ เชื่อมั่นและศรัทธาหลวงพ่อ ท่านเสียสละทั้งชีวิตของท่าน นับถือหลวงพ่อสุดหัวใจ ขอให้พวกหมู่มารที่มาผจญหลวงพ่อพ่ายแพ้ย่อยยับไปให้หมดบ้างก็ว่ามีพวกมารคอยแอบอ้างหลวงพ่อหากินกับหลวงพ่อเยอะมากครับหลวงพ่อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยข่าวต่างๆนานาคนใกล้ตัวหลวงพ่อทำทั้งนั้นหลวงพ่อไม่รู้เรื่องเลยตัดภาพมาในด้านของหลวงพ่ออลงกตหลวงพ่อย้ำชัดหมอบีไม่เกี่ยวข้องกับวัดพระบาทน้ำพุไม่ใช่คนของวัดพร้อมจ่อตั้งทนายเอาผิดด้านหมอบีก็มีท่าทีไม่เบาโบยทุกอย่างว่าเป็นดำริของหลวงพ่อตอบคำถามสวนทางกับหลวงพ่อทุกมิติชาวเน็ตลั่นนี่มันโยนกันชัดๆเอะอะอะไรก็ดำริของหลวงพ่อซึ่งงานนี้หมอบีลั่นตนรวยมาจากธุรกิจกงสีมีรถเป็นร้อยคันปราบผีได้ทีเป็นสิบล้านพร้อมบอกกับตำรวจจนแฟนคลับใจสลายหมอบีลั่นเขาไม่ใช่ทูตสื่อวิญญาณอะไรทั้งนั้นแต่มีคนเชื่อและงมงายกันไปเองพอลงพลังวิเศษอะไรไม่ได้มีคนมาเชื่อเขากันไปเองเขาก็แค่พูดตามหลักจิตวิทยาทั่วไปและในด้านข่าวลือที่ว่าแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเราครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งเขาวัดห้าร้อย
ในสัดส่วน เจ็ดสิบ สามสิบ หลวงพ่ออลงกตปฏิเสธเสียงแข็งว่าเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดหลวงพ่อช่วยเหลือผู้คนมา สามสิบ ปีหลวงพ่อไม่ทำแบบนั้นแน่นอนและสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับคิดว่าหลวงพ่ออลงกตจะผ่านเรื่องราวครหาครั้งนี้ไปได้หรือไม่หรือทุกคนคิดเห็นยังไงแตกต่างกันออกไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเรามาเม้าท์มอยกันและก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันครับทุกคน
ใครไม่กล้าพูดดิฉันจะพูดเพราะดิฉันถือว่าดิฉันเป็นกัลยาณมิตรของหลวงพ่อนะดิฉันจะพูดนะอย่าโกรธดิฉันนะดิฉันจะพูดวัดพระบาทน้ำพุเองก็เป็นที่กังขาเป็นที่กังขาและเป็นที่เป็นที่สงสัยของคนที่ใจบุญหลายคนโดยเฉพาะคนที่อยากจะช่วยเหลืออยากจะ support วัดเป็นวัตถุเป็นสิ่งของที่ไม่ใช่เงินนะครับไม่ใช่เงินที่ไม่ใช่เงินเป็นวัตถุเป็นสิ่งของแต่หลายคนหลายเคสที่พอเข้าไปวัดจริงๆเอาของไปนำของไปบริจาคหลายคนอันนี้ดิฉันย้ำว่าหลายคนนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้รับการปฏิบัติที่ไม่ค่อยประทับใจพูดแค่นี้พอประเด็นแค่นี้พออันนี้พูดเพราะพูดแค่นี้เพราะยังให้เกียรติหลวงพ่ออยู่นะ
หลวงพ่อพยายามปฏิบัติตัวอย่างนี้อยู่ที่ไหนหลวงพ่อก็จะมีสติอยู่ที่ไหนหลวงพ่อก็จะสงบนิ่งแต่ภายในหลวงพ่อจะเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาไม่ให้ความหลงความโลภความโกรธมันเกิดนี่คือวิธีที่ดีดีกว่าที่มันเกิดแล้วเราจะไปจัดการมันทีหลังมันก็จะต้องใช้เวลาพูดง่ายๆก็อาจจะยุ่งยากมากขึ้นแต่มันก็จำเป็นญาติโยมถ้าอะไรที่มันเกิดแล้วเราทำอย่างไรเราก็ขออโหสิกรรมให้อภัยแผ่เมตตากันพวกเราเป็น มนุษย์เนาะเป็นคนด้วยกันเนี่ยไม่ว่าใครจะทำอะไรถูกผิดดีเลวอย่างไรก็ตาม อย่าไปหลง อย่าไปปรุง อย่าไปโกรธญาติโยม มองทุกอย่างด้วยความเข้าใจว่าเออมันมันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ทั้งหมดนั้นก็คือสิ่งที่พระองค์ท่านสอน
และในวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน และไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ